สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มื้อนี้นะคะ สิมาเว้าเรื่องประวัติบ้านท่าสว่าง สิมาลำไกด์ เขียนไว้ กลอนลำเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2544 นะคะ ประวัติบ้านท่าสว่าง ซึ่งคนเขียนเองนะคะ ก็ได้เกิดอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ซึ่งมีดิน ซึ่งมีเขตแดนต่อกันกับบ้านท่าสว่างนะคะ บ้านโนนสมบูรณ์บ่มีโรงเรียน จะต้องย่างไปเรียนอยู่บ้านท่าสว่างนะคะ ย่างไปเรียนบ้านท่าสว่าง เกิดอยู่นี่ เติบโตอยู่นี่ บุญหลายสายยาวก็ได้กลับมาทำงานอยู่นี่ แล้วก็มาเห็นความเปลี่ยนแปลงอิหยังหลายๆ อย่าง ก็เลยอยากเขียนบันทึกไว้เป็นประวัติบ้านท่าสว่างในรูปแบบของกลอนลำ แต่ว่าประวัติบ้านท่าสว่างเต็มรูปแบบ บ่ว่าสิเป็นเรื่องทางด้านการศึกษา ด้านศาสนา ด้านการเศรษฐกิจ การปกครองหยังต่างๆ เขียนไว้อยู่ค่ะ เป็นรูปเล่ม แต่บ่ได้มีโอกาสได้พิมพ์นะคะ แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าอยากสิลำใส่ดนตรีให้ดูดี เพื่อว่าคนรุ่นหลังอยากได้เอาไปนำเสนอยามมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมนะคะ โดยเฉพาะบ้านท่าสว่างมีกลุ่มทอผ้านะคะ มีกลุ่มทอผ้าที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นการเฮ็ดเป็นกลุ่มทอผ้าของกลุ่มแม่บ้านที่มีชื่อเสียงนะคะ ระดับจังหวัด แล้วก็อาจสิเป็นระดับภาคเลย อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะคะ แต่ว่าอยากสิลำเป็นไกด์ ซึ่งเป็นคนเขียนเอง แต่ลำบ่เป็นนะคะ ลำบ่เป็น แต่ว่าอยากเป็นไกด์ให้ผู้ใหญ่ใจดีเอาไปเฮ็ดดนตรี เอาไปผู้ที่มีความสามารถเอาไปลำต่อนะคะ เพื่อที่สิให้ลูกให้หลานเฮาได้ยิน ได้ตระหนัก ได้ฮักนะคะ ในบ้านเกิด ได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมา เอาละนะคะ บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ติก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบ่แม่นคนลำเป็น สิให้ลำว่าในทำนองแบบนี้ล่ะ ให้เพิ่นไปดัดแปลงเอาอีกเนาะค่ะ บ่โอนะคะ แต่ว่าสิเอาเนื้อๆ เลย แล้วแต่เพิ่นสิไปโอเอา บัดนี้หลานสิได้เว้าเรื่องเก่าภูมิหลัง ตั้งแต่เดิมดาที แต่บ่มีเมืองบ้าน คนเขาพากันเอิ้นมาแต่ไส ท่าสว่าง ไขเป็นทางปองข้อ พอฮู้สู่กัน แต่ก่อนนั้นเป็นป่าบ่มีคน พงพีปนเสือสาง วางชะนีแนวใหม่ ไปทางใดกะหนาแน่นแล่นฟานศาลใหญ่ คอยถ้าฟังแม่ละอ้าย ถ้าฟังบั้นต่อไป ตั้งแต่คราวกี้ได้เป็นทางไต่เที่ยวเขมร พนมเป็นจอมกสานสิผ่านมาทางนี้ เขมรหนีมาซนไปมาย้ายบ่อน มาอ่อนซ้อนแท้ละอ้าย หลายปีได้ผ่านไป ซาวเขมรก็ได้หอบเสื่อค้อนหมอน มาพ้อดอนเนินงาม ป่าขนุนเนินพุ้น เขาเลยพากันวุ่นขนเฮือนมาสร้างอยู่ ถางเป็นบูเฮ็ดไฮ่ข้าว คราวนั้นจั่งแม่นนาน พวกเขมรย้ายบ้านมาจากถิ่นเมืองเลียง พี่น้องเคียงกันมาบ่ปาไลกล บ่ทันดนก็ได้แยกเฮ็ดไฮ่ถางพง ซุมหนึ่งลงนำฮอยฮ้องตะก๋อยมาหั้น เขาเลยพากันดั้นขนเฮือนมาอยู่ฮ่องหม่องกอยหลาย เฮ็ดไฮ่ข้าวเลยเป็นบ้านแบ่งสอง ไผไปมาก็ฮ้องตะก๋อยถิ่นเฮือนคน บ่ทันดนก็หยับสู่เนินดอนกว้าง มีคนเที่ยวทางท่วงไปมาไกลบุง ฟังเด้อลุงนางสิเว้าความเข้าเก่าหลัง พ.ศ. 2498 ได้อยู่อย่างเป็นบ้านใหม่ในไพรดง พ่อใหญ่สิ้น พ่อใหญ่สมจันโท ผู้เพิ่นพามายัง ตะก๋อยยังนามขึ้นตามขนุนคือเก่า หมู่ 5 ตำบลสังเม็ก ตั้งแต่เขาคนเฒ่าได้เล่ามา พ.ศ. 2502 ลาวก็บ่ได้ซ้าหาหม่องอยู่ทำกิน พ่อใหญ่สิ้นคนเขมรผู้เป็นคนเขา แม่ใหญ่ปอยก็บ่เว้าให้ซุมลาวมาเป็นหมู่ มาถางบูป่าไม้แปลงบ้านดอกซอยกัน ผู้ที่พาพวกนั้นเดินป่าพาลาวมา พ่อโตคำพันธ์ธาตุทองดอกเพิ่นจา เล่ามาตามนี้ อยู่หลายปีชวนกันตั้งโรงเรียนให้หลานอ่อน มาตัดไม้ไงขอน มาฟันดอนป่าไม้แปลงไว้กะบ่อนเฮียน ผู้ใหญ่บุญวันทวีเพิ่นก็พากันเมี้ยนสถานถิ่นสำคัญ ยังบ่ทันพอคาวกะซาวลงให้เป็นบ้าน มีโรงเรียนมานั้นนามใดสิสมชื่อ พากันคิดอยู่ซุมื้อ ยังบ่ได้ชื่อขาน พ่อใหญ่ไข่เนตรใส ลาวก็บ่ได้ย้าน ชวนหมู่เบิ่งทางลง ทางไปดงลงซ้อม เป็นหอมสันมันคอย กลับไปคอยตะเวนค่าย กลับแนมมาแจ้งจังปาง ควรสิซื่อท่าสว่าง มาถามพวกพี่น้องให้เห็นพร้อมก่อนสิขาน โสตกลงชื่อบ้านท่าสว่างทางโรงเรียน ก็เลยเขียนเป็นนาม ต่างก็ถามเห็นพร้อม 2508 เด้อพี่น้อง เป็นชื่อทางการ คนกะขานนาม คนกะขาน น้ำมาสว่างตางามต้อง บ้านตะกอยที่คนฮ้องกะหลงเหลือนำคนเก่า เฮาลูกหลานฟังเพิ่นเล่า จำเอาเด้อพี่น้อง เมืองบ้านแม่นหมู่เฮา หลานนี่บ่อยากเว้า เจริญกว่าเก่าละเด้อลุง ไผน้อจุงกันมา จั่งเจริญปานนี้ น้ำกะมีพอใช้ ทั้งไฟกะสว่าง แนมทั้งหนองตะลอก หยังกะแจ้งจ่างป่าง น้ำกะไหลน้อเข้าบ้าน ไหลเข้าแม่นสู่เฮือน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เอาส่ำนี้ก่อน ช่วงหลังจากเฮาลูกหลานฟังเพิ่นเล่า จำเอาเด้อพี่น้อง เมืองบ้านแม่นหมู่เฮา หลานนี่บ่อยากเว้า เจริญกว่าเก่าละเด้อลุง ไผน้อจุงกันมา จั่งเจริญปานนี้ น้ำก็มีพอใช้ ทั้งไฟก็สว่าง แนมทั้งหนองตะลอก หยังกะแจ้งจ่างป่าง น้ำก็ไหลเข้าบ้าน ไหลเข้าสู่เฮือน ส่วนนี้มันเป็น ส่วนนี้กะลุงนายเนาะค่ะ ลุงนายเพิ่นอยู่บ้านท่าสว่าง เพิ่นต่อให้นะคะ แต่ว่าคันสิไปละม้ายคล้ายกับของไผนะคะ ก็ขอกราบประทานอภัยนะคะ ก็ลุงนายเพิ่นต่อให้ก็ต่อเอาส่ำนี้นะคะ ต่อมาส่ำนี้ แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมีความสามารถใส่ดนตรีใส่หยังเพื่อแขกไปไทมา โดยเฉพาะบ้านท่าสว่างมีกลุ่มแม่บ้านนะคะ มีกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านทอผ้า ซึ่งทำชื่อเสียงให้กับบ้านท่าสว่าง พวกมีเจ้าใหญ่นายโตนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ก็ได้มาเยี่ยมยาม มาเยี่ยมกลุ่มทอผ้าอยู่คือกัน แล้วก็รวมทั้งเป็นโรงเรียนนะคะ ได้เอามาให้ลูกๆหลานๆได้ศึกษานะคะ ได้ศึกษา ได้มีความตระหนักฮักบ้านเกิดนะคะ ไปเฮียนไสกะซ่าง จบมามีความสามารถเอามาพัฒนาหมู่บ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นเรื่องโอท็อปนะคะ สินค้าโอท็อป แล้วก็โดยเฉพาะวัดบ้านเฮานะคะ มีโบสถ์ที่สวยงาม ซึ่งก็เคยมีโทรทัศน์มาออกข่าวอยู่นะคะ ออกโทรทัศน์มาเฮ็ด เขาเอิ้นว่าหยัง เฮ็ดเรื่องนะคะ ถ่ายทอดความงดงามนะคะ ของที่มีค่าในบ้านเฮานะคะ อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ซึ่งผู้เขียนเองลำบ่เป็นก็ได้ลำไกด์เพื่อที่สิส่งไปให้ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ บ่มีลิขสิทธิ์เด้อค่ะ บ่มีลิขสิทธิ์ แต่บอกแหน่จักหน้อยหนึ่งว่า อันผู้เฮ็ด ผู้เขียนก็คือนางนวลศรี ทองปั้น ถ้าเกิดว่าบ่อยู่แล้วนะคะ ลูกหลานก็สิได้ฮู้ว่า โอ้ ไผเขียนน้อนะคะ ก็บ่มีหยังหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ